ค่ะเจอกับแม่หมอนะคะ คลิปเลือกไพ่เสี่ยงทายค่ะ เลือกไพ่เสี่ยงทาย EP นี้แม่หมอจะมาดูเรื่องของอะไร เราก็จะมาดูเรื่องของตัวตน เราจะมาดูว่าตัวตนของคุณเป็นแบบไหนนะคะ เราเคยรู้ไหมว่าตัวเราเป็นแบบไหน เพราะว่าบางทีทุกวันนี้เราแบบรู้จักแต่คนอื่น ดูแต่เรื่องของคนอื่น รู้ว่าคนนั้นเป็นยังไง คนนี้เป็นยังไง ตรงนั้นยังไง แต่ไม่เคยรู้ตัวเองเลย บางคนไม่รู้ตัวเองเลย วันนี้เราจะมารู้ตัวเอง รู้ตัวตน เราจะมาค้นหาตัวตนของคุณกันว่า ตัวตนของคุณจริงๆแล้วเป็นแบบไหนนะคะ แม่หมอมีไพ่3กองนะคะ เลือกไพ่เสี่ยงทายกับหมอไซ3กองค่ะ ก็คืออันนี้ 1 2 3 คุณตั้งจิตเปิดใจ แล้วก็เลือกกองที่1 กองที่2 หรือกองที่3 ก็ได้ คุณเลือกเลยค่ะ ก็คือทำใจ เปิดใจรับสิ่งดีๆ แล้วก็เลือกไพ่ค่ะ 1 2 3สนุกกับการเสี่ยงทายไพ่ สนุกกับคำทำนายของแม่หมอนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเราชีวิตเราเจอเรื่องซีเรียสกันตลอดเวลาอยู่แล้ว เราเจอข่าว เราเจอปัญหาตลอดเวลาอยู่แล้ว อันนี้มาสนุกกับการดูดวง แบบหมอทรายนะจ๊ะ 1 2 3 เลือกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันดีกว่าว่ากองที่1ตัวตน ของคุณนั่นแหละเป็นแบบไหน เราจะรู้ไหมว่าตัวเราเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า จริงไม่จริง ใช่ไม่ใช่ คอมเมนต์มานะคะ แล้วเดี๋ยวก็ แม่หมอก็ได้อ่านแหละในคอมเมนต์นะคะ ก็จะมาดูนะคะ แล้วก็รู้ มากองที่1เนาะ เดี๋ยวเราดูว่า เป็นยังไงกันบ้าง โอเค กองที่1เนี่ยมีความระแวดระวังนะ คือคุณเป็นคนที่ดูระวังตัวพอสมควรเลยล่ะ คือโดยลักษณะที่ออกมาคุณเป็นคนที่มีความรู้ มีสติปัญญา อันชาญฉลาด และก็มีความรู้ มีความสามารถ แน่นอน คือเป็นคนที่เขาเรียกว่า สติปัญญาดี แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจที่ดี ที่มีความรักความยุติธรรมแบบตรงเผงเลย คือแบบรักความยุติธรรมแบบชนิดที่ว่าตรงไปตรงมา ฉะฉาน ชัดเจน และเป็นคนที่มีความแบบไม่ล้อเล่นอะคือนิ่ง แล้วก็พูดจาแบบตรงๆ รู้สึกคุณบอกคุณใช่ไม่ใช่ รู้สึกบอกไป แล้วคุณเป็นคนมีพื้นที่ของคุณ คือคุณจะยุ่งแค่เรื่องที่มันแบบ เขาเรียกอะไร สิ่งที่ทำให้คุณร้อนได้แบบขึ้นได้ไวมากคือเรื่องครอบครัว คือเป็นคนที่แบบจะร้อนรนกับเรื่องครอบครัวมาก จะร้อนใจกับเรื่องของครอบครัวมาก มีความแบบ ระวังนะระวังทุกอย่างเลยอะคือเหมือนไม่อยากให้ใครมายุ่งกับคุณเลยแล้วคุณก็จะเป็นคนที่แบบมีพื้นที่ส่วนตัวสูงปรี๊ดมีลักษณะตัวตนที่เป็นคนที่แบบจริงจัง รักความยุติธรรม จิตใจดีใจบุญ ใจบุญมากต้องบอกคำว่าใจบุญมากเป็นเหมือนพ่อพระแม่พระเลยทีเดียวคือคนที่ได้คนไม่ใช่คนที่ได้คนที่เลือกกองที่หนึ่งนะเป็นแบบพ่อพระแม่พระใจบุญแล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่เป็นคนที่รับปากใครแล้ว ต้องทำต้องจบต้องเสร็จคือคุณเป็นคนที่จะไม่ทิ้งอะไรกลางทางไม่ทิ้งหน้าที่ไม่ทิ้งความรับผิดชอบไม่ทิ้งสิ่งที่เป็นสัจจะหรือคำพูดคือเรียกว่าเชื่อสัจจะคนคนนี้ได้เป็นคนที่พูดอะไรแล้วแบบรักษาสัญญายิ่งกว่าสิ่งใดเป็นคนที่คำพูดเชื่อถือได้เป็นคนที่มีวินัยจริงๆฉะนั้นคนคนนี้คือใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะคุณคือคนที่แบบ มันมีการพัฒนาได้ตลอดฉะนั้นชีวิตของคุณจะมีความมั่นคงและเป็นคนที่รักที่จะพัฒนาตัวเองรักที่จะ เขาเรียกรับผิดชอบต่อ ตัวเองแล้วก็ต่อหน้าที่ได้ดีไม่ว่าคุณอยู่ใน อาชีพไหนๆก็ตามแต่อยู่ในวงการไหนก็ตามแต่คุณเป็นคนที่จะรับผิดชอบงานของตัวเองได้แบบเต็มประสิทธิภาพเป็นคนที่สุดยอดมากคือเป็นคนที่มีวินัยแน่นอนเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีโอกาสที่จะแบบชอบที่จะเรียนรู้ใฝ่เรียนรู้อะไรใหม่ๆอะไรที่ทำให้คุณพัฒนาคุณเป็นคนที่แบบคุณพุ่งไปหาความเจริญอ่ะฉะนั้น คนที่เลือกกองที่หนึ่งอ่ะเป็นคนที่มันจะเจริญก้าวหน้าด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบด้วยสามัญสำนึกที่มันเป็นคนที่แบบเป็นคนซื่อสัตย์อ่ะเป็นคนจริงอ่ะเป็นคนรักความยุติธรรมอ่ะถือว่าเป็นคนที่แบบ ตัวตนของคุณดีมากนะตัวตนของคุณเป็นคนดีมากๆเลยเป็นคนดีมากๆเป็นคนที่แบบเป็นคนดีโดยพื้นฐานแต่คนดีคนเนี้ยก็คือกองที่หนึ่งอ่ะคุณก็อาจจะมีความขี้กลัว ระวังตัวจนกลัวจนแบบอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณกลัวทุกเรื่องคุณไม่ไว้ใจและไม่เชื่อใครง่ายๆเช่นกันมันก็เลยกลายเป็นจุดที่อาจจะมีข้อเสียบ้างตรงที่ว่าบางครั้งคุณถี่ถ้วนคุณกลัวไปซะทุกอย่างมันเลยทำให้ไม่กล้าที่จะแบบ ตัดสินใจเพราะว่าถ้ามันไม่ชัวร์นะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งจะไม่มีทางตัดสินใจอะไรโดยที่มันไม่ชัวร์เลยคือแบบทุกอย่างต้องผ่านกระบวนการคิดแบบโอ้โหอย่า หลายรอบมากอะฝ่าจะได้แบบการออกไปแต่ละอย่างแต่ละเรื่องนะคะ การเงินก็เลยทำให้เป็นคนที่แบบ อ่ะประหยัดแน่ๆแบบเนี้ยใช้จ่ายทุกบาทเป๊ะแต่ด้วยความใจบุญใช่ไหมพื้นฐานมีความใจดีคุณจะใช้อย่างรู้คุณค่า และคุณจะให้อย่างรู้คุณค่าด้วยคือแปลว่าคุณรู้ว่าคุณจะช่วยใครคุณจะให้ใครคนไหนที่เหมาะสมที่จะได้คนไหนที่สมควรที่จะได้รับความช่วยเหลือจากคุณ แต่คุณจะแบบอย่างที่บอกว่าเรื่องเดียวที่ทำให้คุณแบบปรี๊ดแตกได้คือเรื่องครอบครัวเป็นคนที่จะแบบยอมไม่ได้อะไรถ้ามันจะเกิดขึ้นกับในครอบครัวคุณกับบุคคลในครอบครัวเป็นคนที่รักครอบครัวมากฉะนั้นตัวตนของคนที่เลือกกองที่หนึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นตัวตนของคนที่มีจิตใจที่ดี มีความใจบุญเป็นคนรักความยุติธรรมเป็นตัวตนของคนที่มีหัวใจของนักบุญน่ะ สุดยอดเลยนะคะอันเนี้ยกองที่หนึ่งฉะนั้นนักบุญคนนี้จะยิ่งใหญ่ได้ด้วยการที่ต้องเริ่มแบบเปิดใจ แล้วก็ให้มากขึ้น ให้ความรู้ ให้สิ่งที่คุณมีกับคนอื่นมากขึ้นคุณจะยิ่งใหญ่แล้วเป็นนักบุญที่แบบประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้อีกนะคะ อ่ะกองที่สองเรามาดูตัวตนของคนที่เลือกกองที่สองคุณเป็นคนแบบไหนกองที่สอง ดูแบบว่าสันโดษมาเชียนะ <laughs> คือเป็นคนที่มีความแบบ สันโดษชอบอะไรแบบว่าเรียนรู้สิ่งใหม่ๆชอบเรียนรู้ขี้เบื่อนะเนี่ยจะมีลักษณะที่ดูแบบไม่โตอ่ะนิสัยแอบมีความเป็นเด็กนะคะแอบมีความเป็นเด็กแอบมีความไม่โตชอบอ้อนชอบให้คนเอาใจกินทุกอย่างที่ฝางหน้าอะไรกินเก่งมากเลยเนี่ยแล้วก็เป็นดวงที่มีความอุดมสมบูรณ์ คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย ตัวตนของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้ มีความคง เขาเรียกคงแก่เรียนคือหมายถึงแบบ ก็ยังเป็นเด็กที่แบบชอบเรียนรู้มีความกระตือรือร้นที่ได้เจออะไรแปลกๆใหม่ๆคุณก็จะตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วคุณมีความไม่โตนะคุณรู้ตัวไหมว่าคุณเป็นเด็กน้อยแบบถ้ายิ่งอยู่กับคนที่แบบเขาเอาใจเขาดูแลหรือคุณอยากจะอ้อนใครนี่คุณจะแบบอ้อนเป็นพิเศษเป็นเด็กน้อยเป็นพิเศษแต่ว่าคุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีเนาะแล้วก็มีพื้นที่ส่วนตัวสูงมากมันมีความเป็นศิลปินนะฉะนั้นคนเนี้ยคนที่เลือกกองที่สองเนี่ยคุณมีโอกาสของชื่อเสียงความโด่งดังความสำเร็จเพราะคุณมีจิตวิญญาณของความเป็นศิลปินของชื่อเสียงคุณทำทุกอย่างโดยที่แบบ บางทีคุณไม่ได้ตังค์หรอกแต่คุณทำเพราะว่าคุณอยากทำคุณทำเพราะว่าคุณทำแล้วคุณเหมือนกับ คุณได้ทำให้คนอื่นเห็นคุณชอบพิสูจน์ตัวเองว่าโอเคฉันได้ทำแล้วฉันรู้แล้ว ฉันทำตรงนี้ได้นะฉันทำตรงนั้นได้นะเพราะคุณเป็นคนที่มันจะมีมุมของศักดิ์ศรี มีมุมของความเย่อหยิ่งเพราะคุณจะไม่ชอบให้ใครมาล้ำเส้นของคุณ คุณเป็นคนที่หวงทุกอย่าง มันแบบหวงอาณาเขตอะพวกปกป้องอาณาเขต อันนี้ที่ของฉันที่ของฉันที่ของฉัน แล้วก็จะเป็นคนที่แบบเป็นเขาเรียกชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ คือถ้ามีแฟนก็รักแฟนหวงแฟนสุดฤทธิ์นะขี้หึงอะขี้หึงอะอารมณ์มันจะแบบขี้หึงหน่อย แต่ว่าด้วยจิตวิญญาณแล้วจะเป็นคนที่มีสัญชาตญาณคืออารมณ์อะคือคนนี้เหตุผลไม่มีอารมณ์ล้วนๆคือดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีชอบก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็ไม่พูดนะแต่ว่าจะเป็นคนที่แบบเหตุผลมาเหตุผลไม่มีอ่ะก็คือมาแต่อารมณ์ล้วนๆคือความรู้สึกมาเต็มฉะนั้นใช้แค่ความพอใจไม่พอใจนี่คือเป็นตัวตนของคนที่เลือกกองที่2คือจะเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์ใช้สัญชาตญาณแต่จะมีความสันโดษมีความคิดมีจิตวิญญาณที่เป็นตัวของตัวเองแบบชัดเจนติดนิสัยของความเป็นเด็กชอบเอาใจชอบให้คนเอาใจชอบการดูแลแต่ก็มีความจริงใจแต่บางครั้งนะย้ำว่าบางครั้งมักไม่แสดงความรู้สึกจริงๆออกมาให้คนอื่นรู้แต่คุณก็จะแอบแบบ เหมือนกับอยากจะให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แต่คุณไม่พูดให้มันชัดเจนคุณก็เลยกลายเป็นคนที่อาจจะดูมีพื้นที่ดูกังวลคิดก่อนตลอดว่าหมายถึงแบบอาจจะเป็นคนที่ชอบจินตนาการไปก่อนคาดการไปก่อนคาดเดาไปก่อนว่าจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ตลอดอาจจะเป็นข้อเสียนะจุดเนี้ยคือเป็นคนที่ไม่แสดงความรู้สึกออกมาให้มันเต็มที่มันเหมือนกับ คุณมีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วคุณมีสติปัญญาคุณมีความสามารถคุณเป็นคนที่ทุกคน ให้การยอมรับได้อยู่แล้วแต่คุณยังไม่ยอมรับ ตัวเองลึกๆแล้วคุณยังไม่ยอมรับนิสัยที่มันมีความแบบเห็นแก่ตัวนิดๆของคุณคือคุณเป็นคนที่จะ มักจะทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ด้วยความคิดของตัวเองอะฉะนั้นคุณต้องยอมรับก่อนว่าความคิดด้านลบของคุณมันมีคุณจะต้องพยายามเปลี่ยนวิธีคิดที่มันทำให้คุณเป็นคนที่ คิดบวกขึ้นมามองทุกอย่างแบบเหมือนเด็กมองอะคือไม่คิดร้ายอะไม่คิดร้ายไม่อคติคุณต้องลดอคติในใจคุณลงแล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุขที่สุดฉะนั้นกองที่สองเนี่ยคุณน่ะเป็นคนที่พื้นฐานจิตใจคุณดีคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จคุณเป็นคนที่น่ารักในสายตาของทุกคนคุณเป็นคนน่ารักแต่คุณแค่กลัวจะไม่เป็นที่ยอมรับฉะนั้นคุณต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าคุณกำลังกลัวอะไรอยู่สิ่งที่คุณกลัวอยู่คุณแค่กล้ายอมรับแล้วคุณแค่เปลี่ยนวิธีคิดให้คุณเป็นคนที่คิด คิดแล้วคิดในทิศทางที่มันแบบมองทุกอย่างให้มันมีอีกด้านหนึ่งแต่คนที่เลือกกองที่สองเนี่ยด้วยความที่เป็นคนที่เหตุผลจะน้อยฝ่าอารมณ์เนี่ยคืออารมณ์จะมาก่อนคือก็จะทำให้เป็นคนที่แบบถ้าเชื่ออะไรก็เชื่อไปละพอใจก็พอใจไปละไม่พอใจก็แบบก็ไม่พอใจไปเลยฉะนั้น คนที่เลือกกองที่สองเนี่ย ถ้าจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้จนถึงขีดสุด คุณจะต้องลดอคติแล้วเปลี่ยนวิธีคิดให้กลับมาเป็นคนที่มองโลก ในแง่ของความสุขคือใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขขึ้นน่ะง่ายสุดคือใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขขึ้นเลิกยึดติดเลิกครอบครองทุกอย่างจะมีความสุขและคุณจะประสบความสำเร็จที่สุดเพราะตัวตนของคุณมีปัญญามีความสามารถพร้อมเรียนรู้และเป็นคนที่มีความสำเร็จและอุดมสมบูรณ์พร้อมหั่งแต่คุณแค่ยังยึดติดกับอารมณ์และความรู้สึกของคุณเกาะไว้ก่อนคือ ความรู้สึกของตัวเองยังเป็นใหญ่ และอยากให้คนอื่นเข้าใจอารมณ์และความรู้สึกของเราคนเดียวซึ่งถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ มันยังปิดกั้นความสำเร็จของคุณถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ คุณจะต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าคุณมีข้อเสียตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วคุณแก้ไขคุณพัฒนาได้คุณจะเติบโตค่ะ อันนี้กองที่2นะจ๊ะ มาต่อที่กองที่3ดูซิว่าตัวตนของกองที่3เป็นยังไงบ้าง โอ้โหเป็นคนที่แบบว่ามีแต่เรื่องเงินเงินทองทองนะเนี่ยกองที่3เนี่ยสมองมีแต่แบบว่าความคิดตลอดเวลาจริงจังทุกสิ่งอย่าง กองที่3กองที่3มันดูกังวลนะเนี่ยคือคนที่เลือกกองที่3เนี่ย ตัวตนเนี่ย มันเหมือนกับ คุณเป็นคนที่ มีความสามารถนะ แล้วคุณเป็นคนที่มีฝีมือมากแต่คุณเป็นคนที่เก็บ กด ควบคุม เขาเรียกว่าความรู้สึกของตัวเองไว้อะแปลว่าคุณยังไม่ได้ปล่อยของอีกเยอะนะ กองที่3เนี่ย ตัวตนของคุณเป็นคนที่มีความสามารถมาก แล้วมีความ เขาเรียกมีเสน่ห์มากแต่คุณยังไม่ปล่อยของออกมาน่ะแปลว่าคุณมีของเยอะนะนั่นหมายถึงคุณเป็นคนมีของแต่คุณไม่เชื่อมั่นตัวเองอ่ะนั่นหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่อาจจะขาดความมั่นใจขาดความรัก คือมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คนรอบข้างจะรู้สึกยังไงกับฉัน คนนั้นจะคิดยังไง คนนี้จะคิดยังไง คนนู้นจะรู้สึกยังไง คนนั้นจะมองยังไง คือคุณเป็นคนที่มีความสามารถ และคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจสูง มีความมุ่งมั่นสูง คุณเป็นคนที่มีคนรัก คนเมตตา มีเสน่ห์มากมากด้วย คือมีเสน่ห์มากเลยนะ คนที่เลือกกองที่3เนี่ย แต่ทุกอย่างมันปิดกั้นด้วยความกลัวของคุณ คือคุณกลัวแบบ คุณกลัวการแบบการถูกตำหนิการคอมเมนต์จากคนอื่นอะเหมือนคุณมีความสามารถแต่คุณไม่กล้าตัดสินใจทำอะไร เพราะคุณกลัวว่า เอ้ย เดี๋ยวจะโดนด่า เดี๋ยวจะโดนว่า ฉะนั้น
ซื้อส้มหวาน
ถ้าคุณมัวแต่กลัวว่าจะมีคนด่า
จะซื้อฝากลูก
คุณจะไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะ
5 กิโลร้อยครับ
คนที่เลือกกองที่3ตัวตนของคุณเป็นคนมีของนะ คุณเป็นคนมีของนะเว้ย แปลว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ และคุณเป็นคนที่มีโอกาสที่ดีและประสบความสำเร็จ และคุณเป็นคนที่ต้องบอกว่าโคตรอึดน่ะ ใครจะอึดเท่ากองที่3ไม่มีแล้วเนี่ย เป็นคนที่แบบความอึดคือความอดทน ความมุมานะ คุณเจออุปสรรคในชีวิตแบบโหหนักหนามาก ฉะนั้นอุปสรรคเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันจะบ่มเพาะให้คุณประสบความสำเร็จได้แน่ๆสำหรับคนที่เลือกกองที่3 แต่คุณต้องกลับมาเชื่อมั่นตัวเองก่อน ฉะนั้นคนที่เลือกกองที่3 ตัวตนของคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะคะ แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคุณทำได้ แต่แค่ไม่กล้าลงมือ ถึงเวลาแล้ว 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 คุณเจอคลิปนี้ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าใครเขาจะด่าหรือใครเขาจะว่า ถ้าสิ่งที่คุณทำมันไม่ได้ทำร้ายใคร มันไม่ได้ผิดกฎหมาย มันไม่ใช่สิ่งที่มันไม่ดี คุณทำเลย เพราะความสามารถของคุณมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ แต่คุณจะต้อง กล้าที่จะทำโดยที่ไม่ต้องสนว่าใครเขาจะพูด ใครเขาจะด่า ใครเขาจะว่า เพราะคนที่ไม่โดนด่า คือคนที่ไม่ลงมือทำ แต่คนที่ลงมือทำ ยังไงมันก็โดนด่า ยังไงมันก็โดนว่า ยังไงมันก็โดนตำหนิ แต่ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ฉะนั้นคุณต้องลงมือแล้วแหละ คุณต้องกล้าแล้วแหละ คุณต้องสร้าง เขาเรียกความมั่นใจให้กับตัวเอง และแล้วก็บอกกับตัวเองใหม่ แล้วก็รักตัวเองให้มากกว่านี้ เพราะคนที่เลือกกองที่3เนี่ยนะ ตัวตนมันจริงๆ ตัวตนมันยิ่งใหญ่ แต่เป็นคนที่ถูกปิดกั้นด้วยโอกาส ปิดกั้นด้วยความรู้สึก ปิดกั้นด้วยความไม่รักตัวเอง ฉะนั้นคุณแค่กลับมารักตัวเองค่ะ เคารพตัวเอง ให้เกียรติตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง ทุกอย่างของคุณ จะประสบความสำเร็จนะคะ โอเค จบแล้วกับเลือกไพ่เสี่ยงทาย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามหมอทรายนะคะ เจอกัน EP หน้าค่ะ